กลับมาครับท่านผู้ชมครับมาพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
การเลือกตั้งเมื่อวานนี้ครับแต่ละพรรคเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งภาพรวมตอนนี้ท่านผู้ชมคงทราบแล้วนะครับอันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นแน่นอนนะครับก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับซึ่งณขณะนี้นั้นก็ถือว่านำลิ่วเลยทีเดียวครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับผลคะแนนการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเมื่อวานนี้คุณอนุทินคือสื่อมวลชนจับจ้องไปรอกันที่พรรคภูมิใจไทยเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาไปรอกันเลยท่านผู้ชมครับเตรียมที่จะสัมภาษณ์นะครับซึ่งตอนที่คุณอนุทินเดินทางมาเพราะแกไปลงคะแนนที่บุรีรัมย์
ถูกต้อง
ถูกไหมแล้วแกกลับมาที่กทมเนี่ยสิ่งแรกที่แกไปทำเนี่ยก็คือเมื่อเข้าไปที่พรรคเจอคุณจ๋า
นี่คืออตอนนี้ยังนะคะอ่านี่นี่
อันนี้ อันนี้ลูกพรรคอ่านี่เจอคุณจ๋า
อันนี้คือเจอคุณจ๋าแต่ว่าก่อนหน้านี้คือต้องพูดให้สักนิดนึงไปหาคุณพ่อคุณแม่มาก่อน
อ่า อ่าถูกต้อง
ไปแวะหาคุณพ่อคุณแม่มาก่อนนะเป็นมงคลที่สุดในชีวิตอันนี้ต้องพูดให้เขา
คุณชวรัตน์ชาญวีรกุลอ่า
และจากนั้นใช่ค่ะจากนั้นก็เข้ามาที่พรรคและเนี่ยค่ะคนแรกที่กอดนะคะเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นคนอื่นๆแต่คนแรกที่เข้าไปหาก็คือแวะเข้าไปหาภรรยากอดกันกลมกิ๊กเลยค่ะคุณจ๋าอยู่ที่ที่ร้านกาแฟ
แสดงความยินดี อ่า
อ่าและจากนั้นลูกๆก็มาแสดงความยินดีด้วย
นี่เห็นไหมฮะ
อ่า
จากนั้นคุณอนุทินนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับทักทายทุกคนแล้วนะครับก็แน่นอนแหละ
นี่อันนี้เป็นภาพก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าเข้าพรรค
คุณพ่อ อ่านภาพก่อนหน้าใช่ถูกต้อง
คือเมื่อวานนี้มันมีเล็กๆนิดนึงด้วยนะดราม่าก็คือว่าคุณจ๋าเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วแต่ก็ต้องรีบกลับมาเพราะว่าคิดว่าประชามติเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆแล้วคุณจ๋าเขายังไม่ได้ลงประชามติไงลงประชามติได้แค่วันเดียวก็เลยรีบบึ่งจากบุรีรัมย์กลับมาที่กรุงเทพ
อ่า อ่า อ่านี่ครับก็มีภาพนี้นะครับซึ่งสื่อมวลชนโอ้โหเต็มไปหมดเลยเมื่อวานนี้ก็คุณอนุทินนะครับแล้วก็บรรดาสมาชิกพรรคทุกเกือบจะเอาเรียกว่าเป็นแกนหลักดีกว่าแกนหลักดีกว่าอันนี้ตอนมาถึงนะครับ
ค่ะ
ผมมองเห็นไกลๆน่าจะเป็นคุณสุภชัยใจสมุทรอ่า
ถูกต้องค่ะ
นะครับมือกฎหมายของทางพรรคภูมิใจไทยนะครับบรรยากาศก็มาตอนที่มาถึงพรรคสื่อมวลชนเมื่อวานเยอะมากนะครับเพราะว่ารู้แล้วนะครับว่าที่หนึ่งนอนมาแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งอันดับสองค่อนข้างขาดด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนไปในเมื่อปีหกหกเนี่ยนะฮะภูมิใจไทยเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดสสเที่ยวนี้อัพเท่าตัวเลยเกือบสองร้อยท่านผู้ชมนับตัวเลขตอนนี้ยังวิ่งวิ่งอยู่แต่ว่าก็หนีไม่พ้นประมาณนี้เดี๋ยวค่อยขึ้นมานะครับว่าตัวเลขของแต่ละพรรคเป็นอย่างไรกันบ้างทีนี้เสร็จไปที่ห้องแถลงข่าวท่านผู้ชมครับช่วงที่ยังไม่แถลงข่าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศทีมงานอยากให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศก่อนว่าสื่อเยอะขนาดไหน
อ่า แน่นมาก
แน่นจริงๆนี่ครับ
อ่านี่นี่ นี่แล้วบรรยากาศตอนนี้ค่ะก่อนที่จะขึ้นเวทีแถลงนักข่าวเขาก็มารอกันใช่ไหมคุณอนุทินชิลมากนี่นั่งอยู่กับพื้นนะ
อ่า
นั่งอยู่ข้างๆนักข่าวนะคะก่อนที่จะขึ้นไปบนเวทีแถลงเนี่ยนั่งสภาพแบบนี้ค่ะนี่นั่งพื้นเลยเห็นไหมคะ
นั่ง นั่งคุยกับเกศมณีแก้วผลึกว่าอย่างนั้นเถอะก็เคยอยู่กับช่องแปดนะนะ
ค่ะ ใช่แต่นักข่าวเขาก็นั่งกันรอนักข่าวรอ
นะ เป็นกันเองมาก
ถ
คืออยากรู้ว่าท่านนายกนะคุณอนุทินเนี่ยใส่พระอะไรเนี่ยเห็นออกมานอกเสื้อ
ูก นี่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  ห้อยห้อยเหมือนเป็นเชือกแบบเชือกคล้ายๆเชือกล่มหรือเปล่าสีดำๆนะนะนะเห็นไหมฮะ
เออเนี่ย อ่าเนี่ย
อ๋อเหรียญเจ้าคุณธงชัย
นี่ นี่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 
อืมเอาขึ้นคอมาแบบนี้เลย
เอาล่ะช่วงที่รอในการแถลงข่าวท่านผู้ชมครับจริงๆสื่อมวลชนนอกจากในประเทศไทยแล้วนะครับทุกสำนักเลยนะครับทั้งใน
ค่ะ
ทีวีแล้วก็ทางออนไลน์ด้วยนะครับมีสื่อนอกด้วยท่านผู้ชมครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสการแถลงข่าวนะครับสลับภาพไปที่การแถลงข่าวเลยครับคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยคือนั่งกลางเลยและมีอเวนเจอร์นะครับสำคัญสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์จีคุณสุภจีนะครับซุปเปอร์เอสก็คือคุณศรีศักดิ์ซุปเปอร์เอก็มานะครับก็คือคุณเอกนิตินะครับแล้วก็สสดังๆเนี่ยอยู่ด้านหลังคุณอนุทินแกบอกว่ายังไงบ้างเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ ก็พูดแบบในนามของพรรคภูมิใจไทยนะคะ คือสิ่งแรกที่เราทำก็คือขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเลยนะคะ ทุกคะแนนเลยอะค่ะที่ให้ความเมตตานะคะ แล้วก็บอกเลยว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยน่าจะมีจำนวนสสที่มาจากการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นลำดับที่หนึ่ง
อืม
สิ่งที่ประชาชนได้มอบให้กับพวกเราในวันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นชัยชนะของประชาชนนะ
อืม
ไม่ใช่ชัยชนะของพรรค ต้องการจะสื่อประมาณนี้
คือแกบอกว่าเป็นชัยชนะของชาวไทยทุกคนและที่สำคัญก็คือขอน้อมรับคำสั่งของประชาชนของประชาชนที่ต้องการให้ภูมิใจไทยนั้นบริหารประเทศนำไปสู่ความเจริญความมั่นคงตอนนี้นะครับคือนักข่าวไปถามไงว่าจะจับมือกับพรรคกล้าทำไหมคุณอนุทินอะไรอย่างงู้นอย่างนี้คุณอนุทินก็รักษาท่าทีคือมันเป็นมารยาททางการเมืองคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอพูดถึงพรรคอื่นนะ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ อ่ายังไม่ใช้เวลาคุยเรื่องนี้
บางช่วงบางตอนครับ
ถึงแม้ว่า จะรอให้มีความชัดเจน ให้เรียบร้อยเสียก่อน และในขณะนี้ก็แต่ละพรรคก็คงต้อง ทำการประชุมพรรคประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคถึงท่าทีและแนวทางของ แต่ละพรรคซึ่งก็ยังมีเวลาที่จะดำเนินการอยู่นะครับ ถ้าตัวเลขของ จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นไปตาม ที่ปรากฏ อยู่ใน สื่อต่างๆณขณะนี้ก็ นี่คือที่ผมบอกเลยครับ แพ็กสี่ เป็นตัว เป็นตัวเป็นตัวยืนครับ แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับถ้าเราได้ ไปถึงจุดที่เราจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
มารยาททางการเมืองครับแกก็พูดว่าถ้าเราไปถึงตรงนั้นได้นะครับก็แพ็กสี่คุณอนุทินเคยพูดไว้แพ็กสี่นะครับคืออีกสามท่านเป็นรองนายกหมดแล้วก็นั่งควบกระทรวงด้วยก็คือคุณสุปจีไปนั่งพาณิชย์นะครับคุณเอกนิติไปนั่งกระทรวงการคลังนะครับและคุณศรีศักดิ์นั่งกระทรวงการต่างประเทศโดยที่มีคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อาจจะควบมหาดไทยด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับนี่คือเมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวบางช่วงบางตอนเนี่ยคุณอนุทินบอกด้วยนะครับบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยึดประเทศชาติเป็นหลักขอให้ดูจากสีพรรคภูมิใจไทยคือสีน้ำเงิน
ค่ะ ค่ะ อ่า
สีน้ำเงินเนี่ยอยู่บนบนธงชาติไทย
ค่ะ
และก็ยังมีทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศเมื่อวานนี้ท่านพูดเยอะนะครับทั้งซุปเปอร์จีซุปเปอร์เอสซุปเปอร์เอนะครับ ในขณะที่พรรคประชาชนกันบ้างท่านผู้ชมครับพรรคประชาชนหลังจากที่รู้ผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเอาจริงๆพรรคประชาชนก็รู้ตัวเองแล้วล่ะว่าน่าจะมาเป็นอันดับที่สองนะครับช่วงสักประมาณหัวค่ำเนี่ยคะแนนมาเริ่มทิ้งขาดทิ้งขาดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เยอะ
สื่อก็ไปที่ พรรคประชาชนนะครับแล้วก็ดูท่าทีว่าหัวหน้าเท้งนั้นจะออกมาสัมภาษณ์ตอนไหนและหัวหน้าเท้งก็ออกมา
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่รู้ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะคะ คุณเท้งค่ะ ก็ยืนยันเลยนะคะว่าจะไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคภูมิใจไทยอย่างแน่นอนนะคะ และก็ยืนยันคำเดิมจะไม่โหวตให้กับคุณอนุทินเป็นนายกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอเดินหน้าตามกระบวนการต่อไปเพื่อประเทศไทยค่ะ ลองฟังดูค่ะ
มีการทาบทามอะไรกับพรรคการเมืองใดแต่อย่างไรนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่ากระบวนการในการทาบทามเนี่ยต้องเป็นสิทธิ์ของพรรคอันดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ในตอนนี้เองเนี่ยดูจากผลการเลือกตั้งล่าสุดเราประเมินว่าเราไม่น่าที่จะสามารถชนะการเลือกตั้งได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยืนยันในคำพูดเดิมนะครับว่าเราเคารพการเมืองในระบบรัฐสภายังไม่ได้มีการทาบทามนะครับกับพรรคการเมืองใดๆถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นคนทาบทามมาก่อนผมว่าเมื่อกี้ได้ตอบไปชัดเจนแล้วนะครับว่าเราไม่สามารถไปร่วมรัฐบาลที่พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะยกมือโหวตแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็ขอเรียกร้องสมาชิกรัฐสภาในอนาคตทุกๆคนละกันครับที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ในเมื่อถ้าเสียงของประชามติออกมาแล้วนะครับว่าประชาชนอยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็มุ่งหวังให้ทุกคนเดินหน้าตามเจตจำนงของประชาชนมากที่สุด
เนื้อหาใจความครับหัวหน้าเท้งก็คือยอมรับความพ่ายแพ้และขอไปเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าจุดยืนของพรรคประชาชนก็บอกก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับบอกว่าจะอย่างไรซะก็จะไม่มีการโหวตให้กับ แคนดิเดตจากพรรคภูมิใจไทยในกรณีนะครับที่พรรคภูมิใจไทยนั้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มันก็ค่อนข้างชัดแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวเนี่ยทางแคนดิเดตนายกของทางฝั่งพรรคประชาชนมากันครบเลยนะหัวหน้าเท้งคุณไหมศิริกัญญารวมไปถึงอาจารย์ต้น
ค่ะก็ทุกคนเลยคุณไอซ์ก็ไปด้วยนะไม่พูดไม่ได้เลยนะหลายคนบอกเป็นตัวตึงเลยนะคนนี้นะ
อ่า เมื่อวานนี้ขาสั้นเสื้อลิเวอร์พูลเลย
อ่าขี่จักรยานไป
หงแพ้ด้วยตอนดึก <laughs> เจ็บหัวใจจี๊ดเลย
อ่ะส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะที่ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการค่ะพรรคประชาชนทำแลนด์สไลด์นะคะคุณผู้ชมกวาดมาได้หมดครบทั้งสามสิบสามเขตเลยนะคะ
อืม
ก็หัวหน้าเท้งก็บอกเลยนี่คือพื้นที่ของพรรคประชาชนทั้งหมด
อันนี้เซอร์ไพรส์เพราะว่านักวิชาการนะครับแล้วก็กูรูการเมืองมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้กทมสามสิบสามเขตเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยส้มได้สามสิบสองจากสามสิบสามมีที่ลาดกระบังเนี่ยเสียพื้นที่ให้กับพรรคเพื่อไทยถูกไหมแต่ครั้งนี้กูรูบอกว่ายังไงซะเนี่ยประชาธิปัตย์ต้องมาภูมิใจไทยต้องมาเพื่อไทยต้องมาแต่ปรากฏว่าผลออกมาตอนนี้แลนสไลด์ส้มทั้งกทมเลย
ค่ะ อ่าประชาชนนั่นเองนะคะในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับสามนะคะได้สสเขตห้าสิบแปดที่นั่งค่ะและสสบัญชีรายชื่อสิบหกที่นั่งนะคะรวมเจ็ดสิบสี่เสียง
ครับ แน่นอนครับก็เป็นการพ่ายแพ้ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็คะแนนต่ำร้อยด้วยนะฮะเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคครับคุณหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็มี แกนนำนะครับคุณสุริยะอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินินและหลายต่อหลายท่านที่เมื่อวานนี้คุณประเสริฐจันทรรวงทองก็ไปหลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะเมื่อวานนี้ตอนที่ท่านแถลงข่าวเนี่ยคุณจุลพันธ์เนี่ยแกไออย่างต่อเนื่องเลยอะ
ค่ะ อ่า อ๋อไม่ค่อยสบายก็ลงพื้นที่เยอะมั้ง
คือแกบอกว่าแกไปปราศัยไงใช้เสียงเยอะก็เนื้อหาใจความนะครับก็ยอมรับเนี่ยแหละนะครับแล้วก็คุณจุลพันธ์ก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เทมาให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่ในบทบาทใดหมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะทำงานอย่างเต็มที่บางช่วงบางตอนครับ
ค่ะ ค่ะ
การเลือกตั้งเนี่ยในขณะนี้ก็อาจจะยังไม่ไม่จบสิ้นนักนะครับยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมคะแนนต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยยืนยันครับเรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยนะครับยึดมั่นในระบอบรัฐสภานะครับก็คงจะเป็นภาระหน้าที่ของทางพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดนะครับในการไปเดินหน้าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลต่อไป การร่วมรัฐบาลก็ต้องดูก่อนว่าพรรคแกนนำเขาจะเขาจะ พูดคุยมาหรือไม่ นะครับสองก็คือแนวอุดมการณ์แนวความคิดและนโยบายนะครับหากเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับ ตัวเลือกอาจจะไม่มากนักแต่ว่าการทำงานบทบาทฝ่ายค้านเนี่ยพวกเราก็ทำมาแล้วนะครับเราก็สามารถทำได้ด้วยดีนะครับเราก็จะทำเต็มที่ทุกบทบาทที่ได้รับครับ
เมื่อตอนที่เพื่อไทยแถลงนะคะหลายคนถามถึงด้วยนะเอ้าดรเชนไปไหนอะ
อืม
ดรเชนไปไหนอะ
อืม
คือเอาจริงๆนะตอนชูอะต่อให้ไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหรือว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือชูว่าดรเชนถ้าเกิดว่าเอออันดับหนึ่งเลยถ้าเลือกมาเพื่อไทยได้นี่คืออันดับหนึ่งเลยก็คือดรเชนเป็นนายก
เป็นแคนดิเดต ครับ
ดรเชนโพสต์เฟซบุ๊กค่ะบอกอย่างนี้เลยนะคะขอบคุณทุกคะแนนเสียงพี่น้องประชาชนที่มอบให้กับพวกเราในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้มากๆก็เลยบอกเลยว่าผมสัญญาทุกๆกำลังใจและความไว้วางใจที่ท่านมอบให้ผมจะไม่สูญเปล่า
อืม
พวกเราจะทำงานอย่างหนักเพื่อพี่น้องทุกคนเหมือนที่เราทำมาตลอดเพราะพรรคเพื่อไทยคือหัวใจประชาชน
ครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวของดรเชนค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวทีมงานจะเอานี่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าถึงตรงนี้แล้วนะครับผลการนับคะแนนไปถึงไหนอะไรอย่างไรอ่ะขอเป็นภาพเต็มเลยแรกครับทีมงานครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับคุณก้อยสรุปหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะพรรคภูมิใจไทยนะคะนี่มาอันดับหนึ่งเลยนะคะก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายค่ะสสแบ่งเขตค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะส่วนสสบัญชีรายชื่อรวมแล้วเนี่ยนะคะอ่ะสิบเก้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตัวเลขอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
คือมันจะหนีจากนี้ไปเนี่ยจริงๆก็
นิดหน่อย
นิดๆหน่อยๆแต่ว่าอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยค่อนข้างขาดผมสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเวลามีจำกัดนะครับอันดับสองเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดห่างค่อนข้างเยอะและได้น้อยกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ใช่ ห่างมาก ค่ะ ถูก
นะครับแต่ว่าภูมิใจไทยเนี่ยโอ้โห
ถล่มทลายอ่ะ
คะแนนมาเพิ่มจากปีหกหกเนี่ยถึงสองเท่า
ก็คือพรรคโตขึ้นด้วยอะค่ะ
พรรคโตขึ้นนะฮะเพราะว่ารวมบ้านใหญ่มุ้งต่างๆในขณะที่เพื่อไทยครับปีหกหกเนี่ยได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ ถูก
ถูกไหมฮะเพื่อไทยตอนนี้กลมๆทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเจ็ดสิบสี่
ลดลงเยอะมาก
หายไปครึ่งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
กล้าทำเติบโตขึ้นของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแคนดิเดตหนึ่งเดียวหัวหน้าพรรคคืออาจารย์แหม่มถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์ห้าสิบแปด พะเยาเนี่ยพื้นที่ของเขาได้ทั้งจังหวัดเลย
เหลือเชื่อยังชนะประชาธิปัตย์อีกอะ
ภาคใต้ก็ได้ ภาคใต้ก็ได้ภาคเหนือก็ได้เชียงใหม่นี่ก็ไปได้ด้วยถูกไหมกล้าทำโตขึ้นท่านผู้ชมครับในขณะที่ประชาธิปัตย์เนี่ยรวมแล้วถึงตรงนี้ยี่สิบสอง
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ใกล้เคียงกับครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วยี่สิบห้าและไทยรวมพลังของกังฟูมีหก
มาด้วย
ทีนี้เสร็จทีนี้เสร็จสูตรจัดตั้งรัฐบาลอันนี้สมมุตินะต้องบอกท่านผู้ชมก่อนสมมุติเมื่อสักครู่ฟังคุณหนิมจุลพันธ์บอกแล้วนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ว่า ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใด
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดพรรคเพื่อไทยจะขอทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถทีมงานตัดเป็น window ก็ได้นะเป็น
ค่ะ
window ด้านข้างนะครับท่านผู้ชมจะได้ดูตัวเลขไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะต้องมีการอธิบายสักนิดหนึ่งว่า
ค่ะ อืม
ว่าสูตรการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดกรณีพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกับกล้าทำเนี่ยจับมือกันแน่ๆ
ค่ะ อ่า ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
ร้อย ร้อยเก้าสิบสามกว่าเท่าไหร่นะ
ห้าสิบแปด
กับห้าสิบแปดเป็นเท่าไหร่
อ่ะบวก
อ่ะคุณก้อยลองบวกซิเอาเครื่องคิดเลขกดสิ
ก็สองร้อย กว่า
ประมาณสองร้อยกว่าก็คือต่อปีนี้นะครับในการ
แต่มันก็ยังไม่โอเคนะ
ยังไม่ยังไม่เสถียร ไม่มีความเป็นเขาเรียกเสถียรภาพพอในการบริหารป่ระเทศเนื่องจากว่าแม้ว่าวันนี้นะครับปีนี้สวจะไม่มีสิทธิ์ในการโหวตในการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วแต่ว่าขอสองร้อยห้าสิบเอ็ดคะแนนแต่สองร้อยห้าสิบเอ็ดคะแนนเนี่ยในการบริหารประเทศเนี่ยมันเสี่ยงมากครับที่จะทำอะไรคือมันมันไม่คล่องตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยทางพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็ต้องไปรวมอย่างเช่นรวมกับกล้าทำเนี่ยเกือบเกือบจะสองร้อยห้าสิบแล้ว
ใช ค่ะ ถูก สองร้อยห้าสิบเอ็ด
ทีนี้เสร็จเนี่ยเขาจะเอาใครเข้ามาอยู่ในสมการในร่วมเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ถ้าเป็นเพื่อไทย
อ่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่จับอยู่แล้วเขาบอกเขาขอไปเป็นฝ่ายค้านไม่โหวตนายกให้กับพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นก็ต้องพุ่งมาที่พรรคเพื่อไทยพรรค
ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อไทยรวมกันจะได้ สามร้อยยี่สิบห้า คะแนน
พรรคเพื่อไทยได้เท่าไหร่เจ็ดสิบเท่าไหร่นะแปด
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่รวมกันเป็นเท่าไหร่สามพรรคนี้
ค่ะ สามร้อยยี่สิบห้า คะแนน
สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนนี่เยอะมาก
ก็ถือว่าเรียบร้อยค่ะขาด
แล้วก็ยังมีพรรคเล็กพรรคน้อยอีกถูกถูกไหมฮะท่านผู้ชมไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณอนุทินนั้นจะดึงพรรคไหนเข้ามาเป็นสมการร่วมเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับประชาธิปัตย์ถ้าสูตรนี้นะประชาธิปัตย์กับทางด้านพรรคประชาชนก็จะไปเป็นฝ่ายค้านแต่ประชาธิปัตย์ไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยรับรองว่า
ค่ะ
ตรวจสอบนะอย่างเข้มข้นแน่นอน
ค่ะ รวมถึงประชาชนด้วย
ถูกไหม
แต่ทีนี้ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล เรื่องนี้ค่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่หลายคนเขากังวลกันอยู่เหมือนกันนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยภูมิใจไทยคือทางด้านของประชาชนเขาไม่เอาเลย
อ่า
เขาไม่เอาเลยเขาให้ไปทั้งหมดเลย ภูมิใจไทยก็จัดเค้กอะค่ะเหมือนกับว่าอาจจะสรรปันส่วนกระทรวงไหนใครดูแลอะไรได้
อืม อ่า
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดครั้งนี้ส่วนแบ่งไปที่ไทยไปที่กล้าทำบ้าง และส่วนแบ่งไปที่ไทยไปที่เพื่อไทยกระทรวงใหญ่ๆ
อืม จะแบ่งกันยังไง
ถูกค่ะ
และสูตรที่สองนะครับกรณีถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เอาพรรคเพื่อไทยล่ะ
อืม
อ่าไม่เอามาอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลล่ะ
อ่า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไทยประชาธิปัตย์พรรคประชาชนก็จะไปเป็นฝ่ายค้านคำถามคือเสถียรภาพแล้วก็การบริหารประเทศนั้นมันจะมีความมั่นคงไหม
ก็ต้องไป อ่า ค่ะ
ให้เสื้อแดงกับเสื้อส้มแล้วก็ฟ้าไปรวมตัวกันเนี่ยอันนี้เหนื่อยนะ
ค่ะ เอออ่ะ
อ่าอันนี้ยังตอบไม่ได้นี่สมมตินะ
ค่ะ
สมมติสมมติ
อันนี้เป็นการตั้งข้อสมมติฐานดูนะคะ และเดี๋ยวคุณผู้ชมเราคงจะต้องเกาะติดแบบนี้กันไปนะคะ
ครับ